วัสดีค่ะอุ๋ยแล้สภาษาสลาดยิน,นะคะ่ะคืออุ๋ยนะคะเคยป่วยเป็นมะเร็งหลังโ,โ,โพรงจมูกตามมาที่ต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายแล้วเมื่อต้นปี58นะคะจากนั้นอุย๋ยก็หายค่ะหายเลยนะคะคือค่าเลือดเป็นถุงปรากฏว่าอยู่มาวันเดี่งช่วงปลายปี62นะคะ อุ๋ยรู้สึกว่าอุ๋ยทานอะไรไปแล้วก็อืึแล้วก็แน่นท้องไปหมดเลยในขณะนั้นก็มีอาการอ่อนเพลียไปด้วยนะคะก็คือแบบเหมือนกับว่าเราเป็นคนเหนื่อยง่ายะคะ่ะเหนื่อยมา,มากขึ้นกว่าเดิมจากที่เคยคิดว่าตัวเองหายแล้วแข็งแรงมากเลยะคะ่ะคุณหมอคอนซัลล์อกคั้งถัดมาคุณหมอตรวจเลือดคะ่ะผลเลือดออกมาว่าค่าเลือดถุงแปรปวนและผลเลือดที่ออกมาคือท่ำค่า ตับอุ๋ยสูงงมากค่ะก็คือคุณหมอก็เลยสั่งคุณาตาสาวปรากฏว่าคุณหมอนะฟังผมปุ๋ยก็รู้สึกแย่มากที่สุดในชีวิตผลออกมาว่าอุ๋ยเป็นมะเร็งตับระยะเั้มคใหายแพร่กระจายแล้วลุกลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองที่ท้องแล้วก็เป็นเต็ม้องเลยค่ะ ที่สำคัญแจ็คพอตคือเข้ากระดูกด้วยเพราะนั้นอุ๋ยพูดตามตรงเลยนะคะก็อุ๋ยท้ออุ๋ยคิดว่าอุ๋ยจะไม่มีชีวิตต่อไปแล้วก็คือแบบเหมือนกับว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วค่ะแค่ฟังผลเพราะว่าเท่าที่อุ๋ยสัมผัสกับผู้ป่วยอยู่กับคุณหมอมาคือส่วนมากคนที่เป็นระเร็นตับนะคะค่าไตก็สูง ตายค่ะตอเต่านะคะอุ๋ยคิดถึงนีมาตลอดคือผลิตภัณฑ์เหสองดอกไม้นะคะที่มีทีหกค่ะทําให้อุ๋ยรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นเส้นได้บางๆสําหรับตัวอุ๋ยนะคะว่าเขาจะช่วยอะไรเราได้บ้างเพราะในวงการแพทย์ตับก็คือตายกินก็ตายในกินก็ตายอุ๋ยคิดแค่นี้ยจะพอผ่านผลิตภัณฑ์ ตัวนี้ไปนะคะจากท้องอุ๋ยที่ใหญ่เหมือนคนท้องมานะคะมะเร็งตับเก้าเดือนนะคะเหมือนคนท้องเก้าเดือนท้องมันยุบลงภายในหนึ่งอาทิตย์จากที่อุ้ยกินผลิตภัณฑ์ไปนะคะซึ่งหลังจากนั้นมาคุณหมอต้องคอนเซิลทุกอาทิตย์เพราะมันเป็นเคสถือว่าเคสเร่งด่วนนะคะมะเร็งตับระยะสุดท้ายคือมันยุกรามไปหมดแล้วคุณหมอต้องร,รีบรักษาประมาณนี้นะคะก็คือคุณหมอให้คีโเคมีให้เคม,ม,ม,มีหนึ่งเข็มคะ่ะอุ๋ยจะบอกว่า ขุยผ่านการเคมีฉายแสงมาแล้วคุยรู้ดีว่าการเคมีฉายแสงมันแย่มากมันทำลายเซลล์ที่ดีของเราด้วยมันไม่ได้ฆ่าเฉพาะมะเร็งแต่มันทำลายเซลล์ที่ดีของอุ๋ยด้วยครั้งที่แล้วอุยเป็นมะเร็งหลังโ,โพรงกลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองหอกให้เซนเลยค่ะว่าหูจะดับตาจะพาพโวลิ้งไม่รับรู้รสและต่อม,มน้ำลายไม่มีทั้งสองข้างและนักวันนี้ขุยไม่มีต่อมน้ำลายแล้วอุ๋ยจึงตัดสินใจไม่ทำเคมีค่ะอุ๋ยลองตัดสินใจ ก็คือลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูอย่างเดียวเลยนะคะจากค่าไตที่พุ่งขึ้นสูงปีเตอลยจนคุณหมอจะไปฟอกไตอุ๋ยไม่ไปหาหมอสองอาทิตย์เอาชีวิตตัวเองเป็นเดิมพันเลยค่ะอุ๋ยคิดว่าลองดูค่ะเพราะว่าค่าเลือดมันเริ่มลดลงถ้าเกิดเราไม่ต้องฟอกไตมันจะดีกว่าไหมแต่ กิตใจหนึ่งก็คิดว่าถ้าตายายหรือ,าาอก็ตายไวอีกส่าวาจิตหรือเป็พรค,คุณหมอค่ะผลเลือดที่ออกมาคืออุ๋ยไม่ต้องก้องใจแล้วค่ะอุ๋ยก็ดีใจนะคะนั่นคือความหวังแรกเลยค่ะที่ทำให้อุ๋ยรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เจ๋งดีมีผลิตภัณฑ์แบบนี้อยู่ในโลกนี้ด้วยเหรอไม่แค่นั้นค่ะอุ๋ยทานไปไม่ทันถึง องเดือนเลยค่ะแค่เดือนกว่าเลยนะคะผลเลือดล่าสุดถ้าเรือถี่เป็นกปกติแล้วค่ะก็ขอส่งต่อบุญให้กับทุกๆคนแล้วก็เป็นกําลังใจให้กับผู้ป่วยมะเร็งญาติของผู้ป่วยมะเร็งนะคะขอให้ทุกท่านมีกําลังใจค่ะเพราะว่าตัวอุ๋ยเองอุ๋ยก็ยังฟังเท้าต่อคุณหมอ ตอบให้ค่าเลือดเราเป็นปกตินะคะเราเป็นโรคมะเร็งไม่ใช่โรคไข้หวัดที่แบบว่าเจ็ดวันแล้วหายตอนนี้ปุ๋ยใช้ชีวิตปกติได้ท,ทั้งทั้งที่ปุ๋ยยังมีสายเต็กอยู่ที่หน้าท้องนะคะเพราะว่าปุ๋ยต้องให้อาหารทางสายแต่ยางเส้นนี้ค่ะก็อยู่กับปุ๋ยมาตลอดเป็นกําลังใจให้สําหรับคนที่ใช้ปากกินนะนะคะปุ๋ยก็เป็นกําลังใจให้ะคะ่ะว่าคุณยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าปุ๋ยเยอะค่ะ